อันนี้เขาไม่ได้จ้างกูแล้วเนี่ยแต่ว่าซื้อเลยไม่มีอวยแน่นอนบอกเลยไม่โคเต้ไอ้ทำไมยูจิไม่ทำงี้วะเอาโดนนะ นี่ไงเรียบร้อยแตก ปังนี่แหละพระเอกโดนกูแน่กูบอกให้ เนี่ยอู้ โอ้ซูมสวยและต่อแตก สวยเดี๋ยวบอแก้วสวยสวย ไปกันต่อ triple kill ต่อ ตายเหรอไอ้สัตว์แม่งนั่งโคตรแอคเลยเฮ้ยนี่มันเป็นตัวแรกเลยเนี่ยที่แบบตายแล้วแอคขนาดเนี้ยเฮ้ยเก่งว่ะ นี่ดู skin พระเอกเฮ้ยหนาไอ้ดาวิน นี่ จะเจออุ้ยตาฟ้าเลยนี่ หนุ่มรัสเซีย เฮ้ย ชอบนี่ท่าดีดเกลือของเขาเฮ้ยโคตรหล่อเฮ้ย อะไรวะทำไมนี่มีเงาที่ตีนน่ะหล่อแล้วแบบขี้เยสบ้างเลยอะเฮ้ยดูดิ เงาเงาสวยวิอันนี้ว่าไม่ได้แล้วเนี่ยดูดิตีนไม่ลอยแล้วไอยูจินี่มันลูกเมียน้อยตั้งแต่ในอนิเมะยันเกมเลยเนี่ยหนาไอเมาตู้พอดีสุรตุนคนนี้เขา request มาว่าเขาจะเอาทุกอย่างนะแต่มันเหมาได้ท่าเต้นอะไรมันใช่แผน
ขอให้ไม่เกลือนะจ๊ะ
โธ่ขอไม่เกลืออะไรโอ้เปิดเพลงมาให้ฟังอีกรอบเลยกว่านี่ไม่ใช่ดีดเม็ดเกลือเอ้ยเขากระเป๋าพวกมึงให้หมด ขอให้แม่งเกลือเรามาคิดทฤษฎีนะครับทฤษฎีเท็ดดี้ที่กูคิดได้เนี่ย skin ที่แล้วเนี่ยยูจิเหมาไปแล้ว skin นี้ถ้ามาทรงเดียวกันไม่น่าใจร้าย หรือว่าไปแพ็คคู่เลยวะอ่ะแล้วพอมาแล้วมากันเลยดีกว่าน้องๆ พร้อมกับเพลงนี้เลยเพลง My Idol <laughs> ไอ้เหี้ย มาแล้วนนน้ำกุย888พร้อมแล้วพวกเรา ไป เหี้ยเรารองเท้าเต็มเลยสุ่มฟรีก่อนอ้าวแล้วมึงไม่พิมพ์บอกกูพรุ่งนี้อะไร ไป อะไรอ่ะมันได้ทีละอันโอ้ มึงทำทำไมวะไอ้ แม่งต้องกดทีละอัน กูจะหลุด เดี๋ยวพี่ต้องวิดพื้นมือเดียวโชว์ด้วยถ้าพี่ได้ในแบบการันตีครั้งแรกเนี่ย อ้าวอะไรวะได้เหรอเฮ้ย อันนี้ใช่ป่ะอันนี้คือได้แล้วป่ะเฮ้ย เฮ้ย วิ กูตกใจหมดเลยเมื่อกี้นี้แล้วก็เราก็มาแลกเล่นฟรีตรงนี้ใช่ป่ะเลือกอีก2ชิ้นฟรี10ครั้งอ๋อไป แรกๆขำ หลังๆแข็งแล้วตอนนี้ ยิน <laughs> ดีด้วยคุณได้รับข้อเสนอพิเศษส่วนลดการใช้พลังต่อเนื่องอ๋อมีส่วนลดด้วยเหรอเฮ้ยดีว่ะการันตีเปล่า มีลดราคาเนี่ยได้แล้วอาณาเขตไหนดูดิเอาละ ไอ้ตรงนี้แหละที่มันต้องลุ้นกันเพลงมา ไป กูยิงได้ เอาละไปกันต่อโหยเลยอีก3อาณาเขตซะเลยอาณาเขต อาณาเขต มันอยากได้มันต้องเหมาว่ะ ล้างตู้เย็น 7,000 7,000 บ้านป้าเหมาพ่อมึงไงควายไป ตายสัตว์ไป โอมาเน่ ล้างตู้เลย ไม่เป็นไรถือว่าล้างตู้อยู่อ่ะก่อนกูไม่เชื่อหรอกว่าจะเหมา ไม่เชื่อหรอกแม่งเอ้ย เป็นกูให้แล้วระบบอ่ะกูบอกนะ ถ้าแม่ง1-1อย่างเงี้ยเป็นกูให้แล้ว รู้อะไรเหี้ย เหมาตู้อีสปอร์ตไอ้ควาย เอาเรื่องไป มาแล้วอาณาเขตไอ้ควายเอ้ยหนุมานเท่าไหร่ เนี่ย ปิดตาด้วยนี่ตาบอดเลยเหี้ยอะไรนะคุ้ม 4,000 เองอ๋อเรา 4,000 เนาะ อีนี่ นะไอ้เกลือ เรียบร้อย ถือว่ากำลังดีนะน้องๆพี่ว่าประมาณ 4,000 เอ้ยรับได้อยู่ skin นี้ถือว่ากำลังดีเชื่อมันเล่นยังไงวะตูเลนนะอันนี้อะไรอ่ะอ๋อทาตีนี่ดูการตีอะจุยอะจุยอะดุยเฟกกูโกติวาร์ปวาร์ปเอาได้อยากดูวาร์ปนี่ไงวาร์ป อ่ะกูวาร์ปให้มึงดู อะไรเนี่ยอะไรคืออะไรอ่ะ มึงมาตายกูดิ เออตายกูด้วยละกันกูให้ดูวาร์ปแล้ว <laughs> เฮ้ย เฮ้ยโคตรเท่แล้วว่ะนี่มันน้องเหยาหมิงนี่ ไปน้องๆไป ดักดิเขาดักดิ เฮีย เอาเรื่องว่ะ เขาดังเลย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  สวยดีครับดี ไปกลางไปกลางไปกลาง แม่งโคตรเท่เลยว่ะลูกไฟเออเนี่ยทำดีแล้ว ทำดีต้องชมยังไม่ได้ ulti แล้วว่า ต้อง ulti ทีแล้วไม่ไหวแล้ว ปึ๊บปั๊บนี่ไหน ulti ดิเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่แหละพระเอกยูจิแม่งโคตรปัญญาอ่อนอะแม่งโผล่มาวัดเดียวกูไม่รู้เรื่องเลยอันนี้มันมีภาพขึ้นวงขึ้นไหวนี่ด้วย เฮ้ย เหี้ยโคตรเท่ โอ้ ยี่นั่นโคตรตัวประกอบอ่ะ ไอ้ซาด ไอ้ยูจิแม่งตัวประกอบ ยันในเกมอะคิดดูดิ โอ้ ไม่ไหวว่ะเออเนี่ยสวยจริงเนี่ย3เนี่ย 4,000 คุ้มเลย น้องชายเอาโดนนะ นี่ไงเรียบร้อยแตก แล้วต่อไงแล้ว double kill ไงเอาเลี้ย เชี่ยมาวะ มันต้องอย่างนี้เฮ้ยลืมท่าวิ่งเปล่าวะ ไอ้เหี้ยกูปกติเลย จึ๊บจึ๊บนี่เจ็บจานเจ็บจุก หมูเย็นได้อยู่ ไปตายนะโอ้ยโอ้ยแม่งโคตรเท่ตอนตีไอ้เหี้ย หมูเย็นได้อยู่ฝั่งนั้นมันปั๊มครับพี่เออกูก็ว่างั้นแหละทำไมไม่เล่นเลยวะ เดี๋ยววาร์ปโชว์แม่งเลยเนี่ย โชว์ร้านกะหรี่ปั๊บ โชว์ร้านมูจิ ปัง เฮ้ย โอ้โหโคตรเท่ กูยิงแล้ว กูว่าแปลกๆแล้วไอ้ทีมนั้นแปลกๆแล้ว หมูเก้นได้โย แปลกๆโอ้ยมึงเล่นดีๆดิทีมนู้นน่ะอุ้ย นี่หูแรงว่ะ โหมดธรรมดาเปล่านี่ธรรมดาดิน้องชายเดี๋ยวโดนแย่ง มันจะโดนแบนตัวดูทรงละ มันจะมีคนหมั่นไส้เราเยอะเว้ยวันเนี้ยเชื่อกู หมูเก้นได้โย โอ้โหแม่งกูเท่ดูดิ เฮ้ยต้องจัดแล้วว่ะ เชี่ยเมียกูไม่อยู่บ้านได้ตอนเนี้ยโดนกูแน่กูบอกให้ เนี่ยอู้ย ไม่โคเต้ไอ้ควายอันนี้ก็ไม่ได้จ้างกูนะเนี่ยแต่ว่าซื้อเลยไม่มีอวยแน่นอนบอกเลยแต่เติมไปเติมเว็บเติมเกมได้นะ
Richman Shop ร้านเติมเกม เติมไวผ่อนได้มีเงินคืน บริการตลอด 24 ชั่วโมง
เติมเกม ROV บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
เออซูมสวยและต่อแตก สวยเดี๋ยวบอแก้วสวยสวย ไปกันต่อ triple kill ต่อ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  ต่อหน่อยต่อหน่อย ไปแล้วไปแล้วเฮ้ยจับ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 เด็กจับเด็กจับเด็กวิ่งไปไหนวะ โอ้ยไอ้เซ่โกโจตายให้ดูหน่อยครับมันมีท่านอนตายโอเคได้เลยเด็กกูรีวิวท่าตายให้ฟังนะครับไอ้สารให้กูรีวิวท่าตายโอเคเดี๋ยวดิ บ้า โอ้ เอาไอ้เหี้ยไม่เห็นท่าตาย นี่ถ่ายรูปเซลฟี่ เดี๋ยวพี่รีวิวให้ฟังนะรอพี่ตายแป๊บนึงแต่น่าจะยากนะเกมเนี้ยพี่ค่อนข้างแบบขี้เยสแหละแลนนี่เดี๋ยวมึงโดนไอ้เด็กส้นตีน อุ้ยเฮ้ยนาคอนมา เฮ้ย กูไม่รอแล้วไอ้บ้าเลย ไอ้ควายตีโง่ ตายเหรอ อ๋ออันนี้มึงตายอะไรใช่ไหมเนี่ย เฮียเหมือนมึงนั่งพักอ่ะ
โอ้ยเหี้ยตาย
ไอ้สัตว์แม่งนั่งพักโคตรแอคเลย เฮียตายยังแอคอ่ะ เฮ้ยนี่มึงเป็นตัวแรกเลยเนี่ยที่แบบตายแล้วแอคขนาดเนี้ยไอ้เฮียเฮ้ยเจ๋งว่ะ <laughs> ไอ้เฮียแม่งตอนมันตายแม่งกวนตีนกับตอนมันฆ่าได้อีกไอ้สัตว์เลย กวนตีนเพื่อนตัวเองนี่แหละเฮ้ยคุ้มคุ้มมึงเติมเลยไอ้เหี้ยถ้าตายคุ้ม
เฮ้ยเฮ้ย
คุ้ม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 
ไอ
ไอ้ Gojo Satoru
้ปาดหน้าเค้ก เอาวะตัวปลอมตัวจริงปะทะกัน
เฮ้ยโอ้พี่โอ้มึงไม่จอดวะจอดไม่ทันแต่กูแตกอุ้ยโอ้
เฮ้ย เฮ้ยตะวันฉายโอ้
ยควาย วู้เหี้ยไอ้มึงกล้ามันดิ
เหี้ยจบแล้ว
นี่ไงรีวิวตอนตายแล้ว ตายไงไอ้เหี้ยนั่งเหมือนเดิมมานั่งเงี้ยแม่งนั่งเงี้ย ไอ้เหี้ย โคตรขี้แอคลองนึกภาพนะถ้าทีมเราด่าเราเยอะๆมึงก็ไปตายแล้วมึงก็นั่งแอคเงี้ย กูว่าดีนะ ดีมาก ตายไม่พอกวนตีนเพื่อนได้ด้วยราคาไหนดีราคาไหนดี
เจ็บนะเจ็บนะ โอ้ยเจ็บจังเลย <laughs> เจ็บจังเลย
เฮ้ยมึงไหวไหมเนี่ยเฮ้ย โอ้โหเหี้ยเกือบตายอ่ะเท่อยู่เดียดูดิตอนมันตีอ่ะ
เจ็บจังเลย
มูลาซังกิ ลองมูลาซังกิใส่เฮ้ยระวังโดนต่อยสี่ตัวล่วงเฮ้ยอย่าเพิ่งยุ่งจุ๊บเอาตายแล้วเหรอ อ้าว อะไรวะ
ไปแล้ว
อันเนอแข่งแล้วถ่ายรูป แชะแชะ ไอ้เหี้ยกวนตีนวะ น้องๆไปซื้อนะครับซื้ออันนี้ซื้อได้
แนะนำ
ซื้อเลยคลิปนี้คลิปแรกนะที่อวยมึงขนาดนี้เนี่ยรู้ป่ะ พักเอาไว้ก่อนนะครับความมันเนี่ยเดี๋ยวมันเกินไปนะ ใครที่จะซื้อเนี่ยลังเลนะครับพี่รีวิวให้ฟังเลยแล้วกันนะว่าซื้อเถอะอันเนี้ยซื้อเลย เหมายิ่งดีเอาทุกท่าเอาทุกอย่างนะครับบอกเลยว่าเร้าใจหล่อที่ e-sport แน่นอนเดี๋ยวเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ skin นี้พี่ให้8เต็ม10แล้วกันนะครับถ้าจะให้10เต็ม10เนี่ยตัวนี้ต้อง 1,500 นะ ถ้าเอฟเฟกต์แบบนี้ละ 1,500 เอาไปเลย10เต็ม10นะครับแต่ว่า 4,000 ไงเลยได้8เต็ม10นั่นเองมึงยังจะหักเหรอวะไอ้เหี้ยมึงกามให้เกมมันได้กำไรเลยไงถือว่าคุ้มแน่นอน skin เนี้ยมากกว่ายูจิเยอะเลยเป็น skin แรกนะที่กู ทำคลิปอวยขนาดนี้เนี่ย ใช่ปะโอเคเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย เจอกัน